อยากกินเอง
แซ่บบ่เดี๋ยวพ่อเอาบักส้มมาให้กิน
อยากกินเองมันแซ่บ
ครับ เส้นนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว อืม ปรุงคือน้ำข้าวปุ้นซาวนี่ละ ชูรสใส่น้ำตาล ยกปรุงเลยค่ะ ใส่ผักลงไป โอ้ แบ่งไว้ให้เชโลก่อนจ้ะ คน เชโลมาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งอันนี้
หุ่น
นะ
โอ้
ยนต์เร็ว
ซั่วก๋วยเตี๋ยวซั่วก๋วยเตี๋ยว
ไม่หยังนะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
เท่าไหร่เท่าไหร่เพิ่นอ้า
ก๋วยเตี๋ยว
แม่ผู้ใดที่เล่นน้ำ
ยืนขึ้น เอายืนขึ้น
ซั่วก๋วยเตี๋ยว ซั่วเส้น
สวยสวยหรือข่อยก็กับคุณ
ก้อย ก้อยเส้นก๋วยเตี๋ยวกับ
แต่มันก็แก้ไขได้อยู่หรอก
ซ้ำกับปุ้น แก้ขัดได้อยู่
อืม มันไม่มากกิน กินกินกินแซ่บ
เชโลกินบ่มีอยู่ได้ของเชโลแม่แบ่งอยู่
แซ่บบ่แซ่บก็กินมันก็แซ่บตัว เอาความ อิหยังก็วิธีเอาตัวรอดในป่า มีเส้นถุงหนึ่ง
มื้ออื่นจังสิได้เข้าตลาดเนาะ
มันก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะ เพื่อสิคล้ายข้าวปุ้นเรา
มาเชโลมา
หยุด
ห่วย
มากิน
นำอยู่กับสิหิว
มากินซั่วก๋วยเตี๋ยวแล้ว
อืม
หยุดไปยี่ทิศ
ก้อยก๋วยเตี๋ยวก้อยก๋วยเตี๋ยวเขาอะ
ไม่หยุด
ก๋วยเตี๋ยวรสลาบ
ยังเยอะ
หิวข้า
ผู้ใดมา
ว
มากิน
โอ้ตาย
จังหวะเสียงคือรถ
อยู่นี่ มึงบอก
รถน่ะไผเราไปมาจาก ไปหมด
เอ้าเอาปากใส่แน่ติเนาะ อืม
อืม
ข้ามบังบุก
ซั่วก๋วยเตี๋ยวซั่วก๋วยเตี๋ยว
ว่าก๋วยเตี๋ยวรส
อืมรสลาบ
รสลาบ
รถลามาเจาะ
น้ำตกรสลาบน้ำตกพุ่นเด้นี่เขาปกติเขามีแต่อิหยังก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกว่ะเฮาก็ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกคือกัน รสลาบ
หยุดกูทิน
เพื่อใจหย่ำอยู่
หรือว่าลวกกุ้งใส่มันสิเข้า
อืม
เฮ็ดหยังนี่
กูทินหยุด
กินข้าวปุ้นแล้วก็สิให้หยุด
พูดกินเยอะ เออกิน
แล้วก็กินเบิดก่อนเท่านั้นแหล้ว
แต่เชโลยังแซ่บเนาะเชโล
หยุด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 
จังมาพรหมานใส่สนะมันแก่อยู่จ้ะ
จะป่าเพิ่นอยู่รถบ่ได้
อืม ตายแล้วเสียบหลาย
ก้อยเส้น
ใส่ใจได้แค่หมอ
อืม
ใส่ใจได้ทั้งนา
โอ้ย
ใส่ใจได้ทั้งนาเดินมาไปกิน ไปมองนะ
แต่มองได้ตานะฟังนะ
ไอ้ยาไป
ใส่ใจใส่อิหยังก็เพิ่นว่า
ใส่ใจได้
ใส่ใจได้แค่มอง
ใส่
ใส่มองก็ได้ปลา
ไอ้มา
ใส่ใจได้อ้ายฮอดได้ฮอดนาพะนะมันว่า
อืม
ได้ฮอดนาพุ่นได้ใส่ใจเขา
โอ้
ใส่ใจได้ทั้งนา
บ่ได้แต่ป่าเด้
ไม่น่าอยู่ว่า
ใส่ใจได้ทั้งนาพุ่นล่ะโอ้
น่าอยู่บ่
คือนาหลายเป็นตานาหลายทงแท้เนาะ
พาไปเรื่อย
หน้าร้ายหนองบ่มักก็สิว่าแล้ว <laughs> ฟังเด้อฟังเด้อล่ะฟังเด้ออ้ายหน้าร้ายหนองบ่มักก็สิว่าแล้ว
อืม ใส่ใจได้ทั้งนา
แฉะหมู
แน่ยาวไปแง่หู
หูหนวกแล้วหอยกิน ผู้หายยังหูหนวกอีกลุบแล้วเว้ย
ก็ไปฆ่าถึงจะว่าตายอยู่แน่นอนดิเนี่ย
แย่หูกัน
<laughs> หูหนวก
ขี้มูกลูกขี้มูก
ผู้หายกับผู้หายหูหนวกอยู่เนาะ
อืม
ว่าสิผัดละ
อีพาไปเลี้ยงควาย
มึงทรงเครื่องคือสิบ่ครบก็เลยยำมึงเลย
วันนี้ทิ้งยศ วันนี้ทิ้งยศไม่นี่เกาะยศ
อืม
แม่เกาะยศ แม่เกาะว่าหยุด
โอ้
แม่เกาะยศ แม่เกาะว่าหยุด แม่เกาะยศ แม่เกาะว่าหยุด
อืมมากิน
ไม่ใช่ก็หยุด ว่าหยุด
กิน
กินง่ายอยู่ง่าย
อืม แต่มันเต็มท้อง อ่า เจ้าหยุด
แต่เราหยุด
ไม่ใช่ก็หยุด ไม่ใช่ก็ไม่หยุด ไม่ใช่ก็หยุด
โอ้ยกูเลยสิสมัคร
ไม่ใช่ก็หยุด
เป็นไงวะดิน
ไม่ใช่ก็หยุด
บ่จวดคือข้าวปุ้น
ไม่ใช่ก็หยุด
โอ้ยกินแน่เส้นแน่อืด
ไม่ใช่ก็ไม่หยุด
อืม ก็แซ่บไปคนละอย่าง
กำลังคิดอยู่บ่ว่ามันรสชาติคืออิหยัง
มันก็กินไปหั่นละ ข้าวปุ้นมันก็อืดคือกันแหละคันมันบ่ แต่ว่าตัวนี้สิอืดไว้กว่าข้าวปุ้นเนาะ
อันนี้เพิ่นเอามาลวกแล้วก็ใส่น้ำซีอิ๊วเนาะ แล้วมาปรุงเป็น ยำๆแบบนี้แต่ว่าใส่ใส่ซีอิ๊วโอ้ แซ่บหลายจนกวกตามบ่บ่ใช่กวก
ล่ม มันล่มหลาย
ไม่ใช่ก็หยุด ไม่ใช่ก็ไม่หยุด
เอามากินโลดโลด
ไม่ใช่ก็หยุด
หัวเหมือนปลาก็บ่ได้
ไม่ใช่ก็ไม่หยุด
อืมโลเอาเลย
ผมมาหนึ่งเขาในบ้านพุ่นเลยมื้อนี้
วันนี้สิพาซั่วก๋วยเตี๋ยวสูตรใหม่ดอก เอาใส่ซีอิ๊วเฮ็ดคือก๋วยเตี๋ยวซีอิ๊ว
ยิ้ม ยิ้ม ไม่ใช่ก็หยุดไม่ใช่ก็ไม่หยุด
โอ้ย คนยังอืดแถว
กูเทียนหยุด กูเทียนหยุด ไม่ใช่ก็หยุด ไม่ใช่ก็ไม่หยุด
โอ้ยกินสักเราจังเลย
ฟังร่างก็แซ่บ
คนหอดดีเสียอุ่นบ่
มันจมหมดเลย
ก็หอดมันยังไปเฮ็ดเป็นเสียอะไรมันนั่นบ่
อะไรมันเห็นได้ที่ซื้อว่า
หยุด ไม่ฟังหยุด
ว่า
ดินหยุดวะ
อืม
อันนี้ดินหยุดวะ แม่ฟังหยุด
ไอ้น้อยเดียวก็ได้บักหลายนะ
สิถามสิบอกเด้อ
อืมเอาเลย
มันสิว่า
เจริญหยุดวะสัน
สิว่าให้ฟังเด้อ
เอาเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล เห็นพระเอกเห็นพระเอกมาถามพระเอกเด้อ
กูทินหยุด
ไหนเมียจักคนว่าซั่นเด้อ
แล้วเนี่ยจะค้นขามไปฟังลาว
เด้อ นี่แหละ
แรงเกลียดอยู่
อืมเด้อถามพระเอกเด้อพระเอก
อย่า
ถามมาเลย
อย่าไม่ทางตาไว้จริงเด้ กำลังจะไม่ทางตา
จงมาลึกกึกกยมาลึกกึกกยจงไม่ใช่ก็หลับตา
คำแรกมันเป็น แปลกๆเนาะ
มาลึกกึกกยมาลึกกึกกยไม่โกหลับตา
แปลกลิ้นนะ
มันหยัง
จงมาลึกกึกกยจง
วันนี้ต้องเฮ็ดสูตรใหม่
มาลึกกึกกยจงไม่รอ
เอาน้ำซีอิ๊วใส่แทน
ก็หลับตา
อืม
เป็นซั่วก๋วยเตี๋ยว
นิ่ง
แล้วตอนนี้เรื่องเรื่อง
แล้วก็จะกินข้าว
ฮัลโหลสิว่าจังฮัลโหลสิว่าจังไดเห็นพระเอกมา
พ่อหยุด
ฮะ
หยุดเฮ็ดหยัง
พ่อหยุด
โอ้
พ่อเอกมาโดน
นั่น
ไม่
พ่อเอกหยุด
ก็ยังเอกอยู่
หยุดหยังเนี่ย ล่มจักกระเดือกกระรอ
โอ๊ย ต้องคอยกันเอง
แห้งลมห้าที
ไป เมาเยอะ
ไอ้ไรบักทีบ่
บ่
โอ้ยแข้งร่มบักที
แห้งลมค่อยกลับไปแล้วบ่
อิหยังครับนะ
รถ
รถไปนะ
อืม
ไปจะฟังเล่าเดี๋ยวเมียจะคนเขา เอาบ่
มาแล้วบ่
เอาบ่ ว่าไปให้
อืมนั่นยังหอดเหรอ ก็ว่าสวนกันอยู่ปากค่ะ
ต้นไม่หยุด
อืม ก็แซ่บอยู่จ้ะ
อืม
คันบ่แซ่บก็สิบ่เบิด
อืม
อืมไปแล้ว
ตึง
กินยำข้าวปุ้นแล้วจังว่า
บ่อิ่ม
ไอ้วิมบอกว่า
จังว่าได้กินเส้นก๋วยเตี๋ยวแทน
หลังคายศ
ข้อยก็เบิ่งอยู่
อืม
เอาเสามาสิซื้อ
หลังคายศ
งาม
มาโจเจ้าความหยุดเองเลย
เมาน้ำอยู่เฮ้ย ความหมากเลยเนาะ
บ่อยู่
หนึ่งสองสาม
เขากลางนี่อยู่เนาะคือมาอยู่เนาะ
เนาะ
เรากินกับตำหูเขาก็ยังหลวกเนาะ
อืม
วันนี้ชิดหยุด
อ่ะมันกินน้ำไว้กินวะ
แม่ก็หยุด
หยุด หยุดเป็นลิงกินหมักกะเบา
แม่หยุด หยุด
เขาแต่ก็เอาถอยหลากเขาหัน
ต้มมันก็
อิหยัง
ฮะ เจโรนบ่อยู่ เจโรนบ่อยู่ มันไปน้ำตีไปคนมัน อืม
เป็นหยังเว้ย
เด้อ
ไปว่า
พยานว่าไผล่ะเนี่ย
เป็นหยังเป็นหยังเป็นโรคหยัง
เอ้ยเอาไปไว้พุ่นแน่
เจโร่อยากเล่นเด้อ
บ่